สวัสดีครับ วันนี้ก็มาทำตัว Load Theme ว่าค่าสุดท้ายที่เราเก็บไว้คืออะไรบ้าง อยู่ในธีมไหน แล้วก็ font size เป็นยังไง อะไรประมาณนี้นะครับ ต่อจากครั้งที่แล้วกัน แล้วก็ถ้าเวลาเหลือก็จะมาทำตัว add dictionary กันต่อไปด้วยครับ มาเขียนฟังก์ชันตามนี้ได้เลยครับ ตั้งชื่อว่า get theme file ตัวนี้นะครับ หลังจากเรา initial font size แล้วเราก็มาเรียกฟังก์ชันนี้นะครับ ก็เริ่มจากให้ค่าของไฟล์ที่เราจะ get ค่าขึ้นมา ก็เป็นอยู่ในโฟลเดอร์ cfg แล้วไฟล์ชื่อ theme.cfg นะครับ ดึงขึ้นมา เปิดขึ้นมาอ่าน ว่ามันเป็นธีมอะไรอยู่ ครั้งที่แล้วก่อนที่เราจะปิดโปรแกรมไปนะครับ font size เป็นเท่าไหร่อะไรประมาณนั้น เราก็ให้ cursor เนี่ย เปลี่ยนเป็น wait cursor ไว้ก่อนนะครับ เวลา run ตรงนี้ถ้าเกิดมันโหลดนาน จะได้ขึ้นเป็นรูปนาฬิกาทรายขึ้นมาให้ user เห็น ว่าโหลดอยู่นะอะไรประมาณนั้น หลังจากทำงานเสร็จก่อนออกจากฟังก์ชัน แล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนกลับไปเป็น cursor default นะครับ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้ tb story เนี่ยเราก็ให้ visible เป็น false ไว้ก่อนก็คือว่าไม่ต้องแสดงผลมัน เวลาที่โหลด มันจะได้ไม่ต้องเสียเวลา เดี๋ยวพอโหลดเสร็จปุ๊บเราแสดงทีเดียวเลยนะครับ นี่ครับพอโหลดเสร็จปุ๊บเราให้ visible เป็น true นะครับ ตรงนี้ก็ try catch ไว้ เราจะทำงานตรงนี้นี่นะครับ เขียนโปรแกรมเข้าไปตรงนี้ ตอนดึงเกิด error อะไรปุ๊บเนี่ย ถ้ามัน error มันจะหลุดมาตรงนี้ จะได้ไม่ออกจากโปรแกรมเลย จะได้ไม่น่าเกลียด ไม่ลักษณะ hang นะครับ พอ error ปุ๊บเนี่ยเราก็มาให้ค่า check error เป็น-1ไว้ จริงๆ ตัวนี้ไม่ใส่ก็ได้ ไม่ได้มีผลอะไร อันนี้เป็นความเคยชินของผมนะครับ <laughs> จริงๆ ไม่ต้องใส่ เสร็จแล้วก็เราก็โชว์ message box ขึ้นมาเป็นโชว์หน้าต่างว่ามัน error นะ โดยการโชว์ error message ว่า error อะไร user จะได้รู้นะครับ แค่นี้เอง ถ้าเราใช้เช็ค error แล้วเพื่อดูว่าถ้าไม่มี error ก็ไม่มีอะไรก็จบ แต่ถ้าเกิดมี error คือถ้าเช็ค error ไม่เท่ากับ0เพราะเราเริ่มต้นเนี่ยให้มันมีค่าเท่ากับ0ไว้นะครับ ถ้าไม่เท่ากับ0หมายถึง error เราก็ reset ทุกอย่างกลับไปที่ตัว default ก็คือ black theme นะเป็นธีมสีดำนะครับ แล้วก็ char position ก็อยู่ที่ตำแหน่งเริ่มต้น font size ก็อยู่ที่ 20 นะครับ แล้วก็เซตไปที่ black theme นะครับ แต่จริงๆเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าตรงนี้ไม่มีก็ได้ <laughs> แล้วแต่นี่ผมก็ใส่ไว้ ใครจะทำแบบไหนก็ ทำเอาเองเลยนะครับ แล้วแต่ตามถนัด ไม่ต้องทำตามผม 100% ก็ได้ จะได้เข้าใจไปด้วยนะครับ ในส่วนนี้เราก็มาเขียนโปรแกรม แบบนี้ได้เลยครับ ก็คือ เราจะเช็คดูก่อนว่าใช้คำสั่งนี้นะครับ System.IO.File.Exists ดูว่า ชื่อไฟล์ที่เราโหลดเนี่ย theme.cfg มีอยู่ใน โฟลเดอร์นี้ไหมนะครับ คือมีไหม ถ้าไม่มีปุ๊บ เราก็จะมาตรง else ตรงนี้นะครับ ให้เช็ค error เท่ากับ-1ก็คือ error พอ error ปุ๊บก็จะมาตกตรงนี้ จำได้ไหมครับ เมื่อกี้นี้ก็คือว่า ไปเซต default ตามที่เราถนัด ให้กลับเป็น black theme อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าใช้ได้ปุ๊บมีไฟล์นี้อยู่เราเจอละ เราก็อ่านมันขึ้นมา เหมือนคำสั่งเดิมที่ผมเคยสอน แต่เปลี่ยนจากเขียนเป็นอ่านนะครับ เปิดไฟล์ stream ขึ้นมา ไฟล์ stream ก็ นี่ครับ ชื่อไฟล์ตัวนี้ แล้วก็เป็นโหมด open แล้วก็อ่านนะครับ file share ก็เป็น read ก็คืออ่าน อ่านอย่างเดียว จากนั้นก็เปิดตัว stream reader มาเพื่ออ่านไอไฟล์ตัวนี้อีกทีนะครับ เหมือนเดิม encoding default จะได้อ่านภาษาไทยได้ จากนั้นก็เริ่มเปิดไฟล์แล้ว ไล่ดูว่า บรรทัดเนี้ยเช็คดูว่า ไฟล์เนี่ยอ่านได้ไหมนะครับ ถ้าเกิดมันไม่มีข้อมูลอยู่อ่านไม่ได้ อาจจะเป็น0ไบต์ มันจะตกแล้วก็ else ไว้ตรงนี้ก็คือ ให้เช็ค error เป็น-1นะครับ ก็เหมือนเดิม ตรงนี้ก็ไม่ใส่ก็ได้ เพราะสุดท้ายเป็น-1มันก็มาตกตรงนี้อยู่ดีนะครับ แล้วแต่อันนี้ผมก็ใส่ทิ้งไว้เล่นๆ จากนั้นก็เวลาเปิดเสร็จ ก็อย่าลืมปิดมันนะครับ sr read ก็ discard buffer data ทิ้งไป ครับ clear memory นี่ก็ปิดตัว stream reader นะครับ ปิดตัว file stream แล้วก็ dispose มันซะ ในนี้ถ้าเกิดมันอ่านเจอคือมีข้อมูลอยู่ เราก็เริ่มอ่านทีละบรรทัดนี่ครับ str temp เท่ากับ sr read read line ก็คืออ่านทีละบรรทัดนะครับ บรรทัดแรกเนื่องจากเราเป็นคนเซฟเรารู้อยู่แล้วว่าบรรทัดแรกเนี่ยมันได้อะไร ก็คือเป็น current theme นะครับ เวลาอ่านมามันจะเป็นตัวอักษรนะครับ คือเป็น string เราก็ต้อง convert ก่อน convert <coughs> ไปเป็น integer แล้วก็ถ้า convert ได้ก็เก็บใส่ในตัว mi current theme ของเรานะครับ แต่ถ้าเกิดมัน error ปุ๊บ เราก็ set default เลยก็คือเป็น black theme ซึ่งใครอาจจะมา edit ไฟล์นี้แล้วใส่เป็นค่าที่เราไม่มีอยู่นะครับ ตัวนี้เราก็ไล่เช็คดูว่าถ้าไอ้ธีมเนี่ยมันเป็น white theme หรือเป็น black theme หรือ sepia ไหมนะครับ ถ้าไม่ได้เป็นพวกนี้เนี่ยเราก็ให้เหมือนเดิมก็คือเป็นค่าที่เราไม่รู้เรื่องว่าคือค่าอะไร เราก็ใส่ให้เป็น black theme แล้วเราก็มาดึงค่าบรรทัดต่อไปนะครับ ด้วยคำสั่งนี้ Read line เหมือนเดิม แล้วก็ convert เหมือนเดิมนะครับ try catch ไว้แล้ว convert เป็น int 32 ดูว่าตำแหน่งสุดท้ายที่เราอยู่เนี่ยก่อนปิดโปรแกรมอยู่ที่ character ไหนนะครับถ้าเกิด error ก็ให้มันอยู่ที่ค่าเริ่มต้นบรรทัดที่ 3 ต่อไปก็ read ขึ้นมาเหมือนเดิม ก็ convert เป็น font size จำได้ไหมครับ ก็ try catch ไว้ ถ้า error ก็เซตให้มันเป็น font size ขนาด 20 ถ้าไม่ error ก็ดึง font size ขึ้นมา ง่ายๆแบบนี้ จากนั้นเราก็มาใช้คำสั่งนี้เพื่อเซตให้เป็นค่าตามที่เราโหลดนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็คือจำได้ไหมครับ ที่เอาไว้ดูว่ามันมีคนกำลังไปกดเปลี่ยนฟอนต์อยู่ไหมครับ ถ้าไม่มีปุ๊บเราก็ไปเซตว่าตอนนี้เรากำลังทำการเปลี่ยนฟอนต์อยู่นะเผื่อมันนาน คนอื่นอย่ามายุ่งอะไรประมาณนั้นนะครับ พอเปลี่ยนเสร็จก็เปลี่ยนเป็น set false เหมือนที่เคยอธิบายไปในวันก่อนๆหน้านี้จำไม่ได้ว่าอยู่ในคลิปไหนนะครับ ลองไปไล่ดู ถ้าดูมาตั้งแต่ต้นก็น่าจะรู้เรื่องนะครับ ตัวนี้ก็ enable disable ไอ้ font size object ไว้ที่ตัวที่จะมาเปลี่ยนค่าของฟอนต์ทั้งหลายที่เคยทำไว้ ให้มันเป็น false ไว้ก่อนจะได้ไม่ต้องมากดซ้ำเกิดมานาน ตัวนี้ก็อธิบายง่ายๆ เหมือนกับที่เคยอธิบายไปแล้วก็คือ ถ้าเรา font size เนี่ยเราดึงมามันมีค่ามากกว่า0นะครับ คือไม่ได้ error หรือว่าสามารถเซตได้เราก็ไปเซตมัน ในนี้ก็คือคำสั่งที่เคยสอนไปแล้ว คือเซตขนาด font size ให้ทั้งไอ้ story word กับอะไรพวกนี้นะครับ มันเป็นขนาดตามที่ต้องการ แต่เช็คดูก่อนว่ามันเป็นมีขนาดเท่าเดิมอยู่ไหม ถ้าเท่าเดิมก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนมันเสียเวลา ถ้าไม่เท่าถึงจะทำนะครับ แต่ถ้าเกิด font size มันน้อยกว่า หรือเท่ากับ0คือมีปัญหาเนี่ย ก็มาตกตรง else ก็ไปเซตขนาด default ให้เป็น 20 โอเคนะครับ แค่นี้ มาลอง compile กันดูครับโอเค error ตรงไหน last position char เรายังไม่ได้กำหนดไว้ ก็ไปกำหนดค่าตัวแปรตัวนี้นะครับ ไปกำหนดข้างบนเลยครับ เป็น int แบบนี้นะครับ เอาไว้เก็บว่าครั้งสุดท้ายที่เราปิดเนี่ย มันอยู่ตรง character ไหน คราวนี้เราลอง compile ดู แล้วก็ run นะครับ คราวนี้เราจะลองมาเปลี่ยนตัวอักษร เป็น 52 เก็บไว้ เดี๋ยวตอนเราเปิดออกมาเนี่ย ปิดไปแล้วเปิดออกมาใหม่ มันต้องเป็นขนาดนี้นะครับ แต่ว่าไอ้ตัวฟอนต์ตัวนี้ไอ้ธีมเนี่ย จะยังไม่ทำงาน เราต้องเขียนฟังก์ชันเพิ่มนะครับ ดูแค่ฟอนต์ก่อนปิดไปละ คราวนี้เราลอง run อีกทีเห็นไหมครับ เป็นไซส์ 52 เหมือนเดิมละ แต่ธีมยังไม่ทำงานนะครับ ต้องเขียนโปรแกรมเพิ่ม เดี๋ยวค่อยบอกให้อีกทีว่าเขียนยังไง โอเค จริงๆว่าวันนี้เราว่าจะทำเกี่ยวกับ อะไรนะ อ๋อ add dictionary <laughs> ยังไม่ได้ทำเลย ยังไงเดี๋ยวไปต่อวันหลังแล้วกันนะครับ น่าจะหมดเวลาละ ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องที่ผมสอนไป ก็ถามกันเข้ามาได้ที่ facebook.com/itechsoftwareth ตามที่เห็นในภาพ หรือจะค้นหาคำว่า ITEC Software Thailand ที่ Facebook ก็ได้ ถ้าผมมีเวลาว่างผมจะเข้ามาตอบนะครับ ส่วนคลิปวิดีโอและรายละเอียดเกี่ยวกับการสอนทั้งหมด สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ www.itechsoftware.co.th ที่เมนู Programming และโปรแกรมสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีที่เมนูดาวน์โหลดนะครับ